สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีแฟนคลับของ Today New Oil ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหวยออกแล้วนะคะ ก็จะมีโชคลาภมาฝากทุกคนนะคะ เกิดความฮือฮาในจังหวัดแพร่นะคะ เมื่อพบกิ้งก่าแฝดสยามหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ เป็นกิ้งก่าเบียดดราก้อนนะคะ หรือมังกรเคราที่ฟาร์มดราก้อนสมาย
บ้านเลขที่ 75 บ้านกอเปาหมู่ 4 ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่นะคะ
ของนายจุมพลอุดมภาคสกุลอายุ 49 ปี ข้าราชการสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ เพาะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมมาแล้ว 6 ปีนะคะ สำหรับลูกกิ้งก่านี้นะคะก็ได้น้อยมากอยู่แล้วนะคะ
พบ
แต่ปรากฏว่าเป็นลูกกิ้งก่านะคะ ตัวติดกันแบบอวัยวะส่วนอื่นสมบูรณ์ กินอาหารเองได้นะคะ เคลื่อนไหวแบบตะแคงคู่นะคะ ต้องแยกเลี้ยงจากฝูงนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิ้งก่านะคะ เป็นฝาแฝดเลยนะคะ เป็นแฝดสยามได้เลยนะคะ ที่หาชมได้ยากมาก จึงเลี้ยงไว้ดูนะคะ ดูว่าความเจริญเติบโตและตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ หากโตสัก 2 เดือนรอดก่อนนะคะ ก็จะให้กลุ่มชมรมผู้เพาะเลี้ยงกิ้งก่าเบียดดราก้อนนะคะ ช่วยกันตั้งชื่อให้ อีกทั้งใกล้วันหวยออกแล้วนะคะ ชาวบ้านก็ทราบกันนะคะ ก็ต่างคนต่างก็เข้ามาชมนะคะ ชมดูว่ากิ้งก่านั้นเป็นยังไงนะคะ ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็ถามบ้านเลขที่ตลอดนะคะ ว่าบ้านเลขที่อะไร เพราะว่าเขาจะไปเสี่ยงโชคกันนะคะ ก็คือ 75992 792 นะคะ เชื่อว่ากิ้งก่าประหลาดคู่นี้นะคะ ก็จะมีโชคมีลาภนะคะ จะนำโชคลาภมาให้นะคะ เพราะเป็นสัตว์ที่แปลกพบหาได้ยากมากนะคะ นานๆจะมีสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ